เรื่องสิวะ
ได้
เข้ามาดิ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวมานี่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 อย่า
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
เจอแน่
ไม่เอาไม่เอา
รู้จักสลับเปลว
หาเสียงหาเสียง
ฟ้าน้อยซะแล้ว
อย่าเย็นๆก่อน
นี่
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โหมันหาเสียง
โอ้โหหาเสียง
กล้าอุตส่าห์ข้ามน้ำ เนี่ยเขาจะสงสารดีไหมเนี่ย
สงสาร
มึงสองคนไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังนู่น
กูช่วยอยู่เนี่ย
มึงไม่เคยไปวัดท่ากะร้องเหรอ
บัตร
หลงศพครับ
เฮ้ยทำไรทำไรทำไร
พ่อจ๋าแม่จ๋า กล้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า ไม่คิดเลย ว่าพ่อนะเขาหนีแม่มามีเมียใหม่อยู่ที่นี่
มึงลองใหม่
กล้าว่า จะร้องด่ากับ เปลวฟ้าสักนิดนึงแต่กล้าเป็นคนด่าไม่ค่อยเก่ง
อย่านะคะ
แต่ถ้าใครอยากให้กล้าด่าเปลวฟ้าเนี่ยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
อย่านะคะแม่แม่คะอย่าไปตบมือให้มันนะคะ
นี่
แม่ แม่
เป็นไงเอาเลยไหมตีเลยไหมกูมีพวกแล้ว
เฮ้ย อย่าดิอย่าดิ
อะ
พ่อครับแม่จ๋า
คน โอ้โหนี่หายแล้ว
มากับเพื่อน
หาเสียงอีกแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยด่าใครเลย วันนี้ต้องมาช่วยเพื่อนด่าไอ้ตะแหล่นี่ ไม่เคยด่าใครเลย ถ้ารักพวกเรา
นี่
อ่า
ช่วยหน่อยครับ
อืม
ได้อะไร
คนละร้อย
ได้
โอ้โห
หายคนละร้อยเลย
มันทำอะไรอ่ะ
ไปขอตังค์เขาทำไม
โอ้
เขามาหาเสียงอยู่
ไม่มีเลย
นี่มันหาได้เราหามั่งคนรักก็มีคนเกลียดก็มีแต่คนรักเราต้องมีบ้าง
ขอกำลังใจเขา
คนอย่างสลับเปลวฟ้าไม่เคยยอมอยู่แล้วโอ้
มาเป็นร้อยไปหาไปหา
ไม่กลัวอยู่แล้วนี่หาเสียงเหรอฮะหาได้คนเดียวหรือยังไงคนอย่างฉันนี่ก็หาได้เช่นกันนี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะนี่
อืม ลองดู
เชิญเลย
คนเดียวที่จะเชียร์นี่ผัวฉันก่อนเลยผัวฉันคนแรก
เอาเลยอ่ะ
หัวเธอเชียร์ทุกคนนะ
อะไรอะไรพูดมากเดี๋ยวหน้าคว่ำเดี๋ยวมึงอะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ดูสินี่อย่างน้อยๆกูก็มีผัวกูเชียร์อยู่
เฮ้ย
เอาเซ่
พ่อนี่เขาหลงของใหม่จริงๆนะ ว่าไหม
เอาเขาเป็นอย่างนี้เขาอย่างนี้
เป็นไง
ท่าทางจะไม่ดังแล้วพวกเรา
ทำไมอ่ะ
ถ้าลองเล่นให้คนดูหลับได้
ทำไมอ่ะ
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เหนื่อย
เดี๋ยวก็ตื่น
เอาเลยเอาให้เต็มที่ลูก
เห็นหลับตั้งแต่ออกแขกแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าใครรักสลับเปลวฟ้า
ดัดจริต คนหลังด่ามัน
เฮ้ยอะไรอย่าก้าวไก่ถือว่า
อะไรวะ
ผมไม่ คนข้างหลังเขาตะโกนมา
คนละพรรคคนละสภากัน
แบบพักเป็นพวกแซ่ ใครรักสลับเปลวฟ้านะคะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ วู้ วู้วู้โอ้โหโอ้โหแม่งมีแค่ระนาดกับผัวกูนี่นะ
เสียงเหมือนข้าวโพดคั่วเลยก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแต่
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ยังมีครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญฟังทางนี้นะคะถ้าหากว่าใครรักเลือกเปลวฟ้าโปรดเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
ครับ เบอร์หนึ่งครับ
รับรองได้เลยว่า น้ำจะใส ไฟสว่างหนทางจะดีกะหรี่ถูกค่ะ มีใครเชียร์ไหมคะ
ถูกจริง
เดี๋ยว